ฮัลโหล ฮัลโหล และกลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid เกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้นะครับ วันนี้กลับมากับ Topic Project Zomboid Build สี่สิบสอง Unstable นะ เรียกว่าเป็นข่าวสดใหม่กันเลยทีเดียวเพิ่งออกมาเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม เวลาตีสี่สิบแปดนาทีเย้ยเพิ่งออกเมื่อเช้านี้เลยนี่เพื่อน Build สี่สิบสอง Unstable out now แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือตัว Build สี่สิบสอง ที่เรารอคอยกันเนี่ย patch ใหม่เนี่ยนะฮะเขาออกมาในรูปแบบของ Beta Test ให้เราทดลองสนุกสนานกันใช้งานแล้วนะ มาดูกันว่ามีข่าวสำคัญประกาศอะไรบ้างนะ Build สี่สิบสอง Unstable is now available to play เล่นได้แล้วเพื่อนสิ่งที่สำคัญที่ต้องรู้เลย ใครที่เล่น Build สี่สิบสอง แบบ Unstable นี่ Unstable จริงๆแล้วแปลตรงๆก็คือแปลว่ายังไม่เสถียรนั่นเองครับ หรือว่าเราจะเรียกกันว่า Beta Test ก็ได้นะฮะ หรือว่าเราจะเรียกกันว่าเป็นเวอร์ชัน Beta ก็ได้นั่นเอง ใครที่เล่นเวอร์ชันนี้เนี่ยต้องรู้ตัวกันด้วยนะครับว่าพวกคุณเนี่ยกำลังเล่นอยู่ใน work in progress นั่นเองนะ ก็คือว่ามันยังไม่ได้ full สมบูรณ์อะไร ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็ให้เข้าใจตรงนี้กันด้วยนั่นเองนะเวอร์ชัน unstable เนี่ยมีเพื่ออะไร ถ้างั้นถ้ามันยังไม่เสร็จอะสร้างออกมาทำไม ก็มีเพื่อที่ทีมผู้พัฒนาเนี่ยครับจะได้เก็บเกี่ยว feedback ต่างๆ แล้วก็ดูบั๊กด้วยนะว่าเล่นไปแล้วมันเจอบั๊กตรงไหนบ้างจะได้เอามาพัฒนากันก่อนที่จะปล่อยตัวเต็มจริงๆออกมานะ แล้วมันก็จะมีฟีเจอร์หลักต่างๆ ให้ได้ทดลองใช้นะ มี multiplayer มีนู่นนี่นั่นน่ะ มันต้องเข้าไปทดลองกันดูจริงๆ และแน่นอนอันนี้สำคัญแบบที่คิดว่าน่าจะมีหลายคนตั้งคำถามเลยเซฟของ Build สี่สิบเอ็ด แล้วก็ mod ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันใช้ได้เลยไหมพี่ not compatible นะฮะ ก็คือไม่เลยไม่แม้แต่นิดเดียวนะฮะ ไม่รับประกันใดๆ ไม่มี mod ใดๆ ที่เกิดจาก Build ก่อนหน้านี้จะมาใช้กับ Build สี่สิบสอง ได้ หรือถ้ามีก็จะไม่สมบูรณ์นั่นเอง ไม่มีการรับประกันใดๆนะ There will be bugs and annoyance นี่มันก็จะมีบั๊กแล้วก็ความน่ารำคาญเล็กน้อย เกม balance ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของซอมบี้แล้วก็ combat เนี่ย การโจมตีเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงด้วยว้าวตื่นเต้นจังเลย ถ้าผมจะเล่นนี่ก็จะต้องเป็นการสร้างเซิร์ฟขึ้นมาโดยไม่มี mod นั่นเอง Your save may break after unstable เซฟของคุณจะพังทลายลงหลังจากอัปเดต Build สี่สิบสอง Unstable นะ ก็คือถ้าผมมีเซฟอยู่ตอนนี้แล้วผมเลือกที่จะทดลองเวอร์ชันนี้เลยเซฟผมพังทลายได้แน่ๆ ที่ผู้พัฒนาบอกว่าเออพวกผมเนี่ยทำอย่างเต็มที่เลยนะที่จะทำให้พวกคุณมีประสบการณ์ที่สนุก แต่ก็นั่นแหละมันยังเป็นรูปแบบ unstable แล้วเราจะลง Build สี่สิบสอง Unstable ได้อย่างไร How to play นะฮะ How to how to how to play ตอนนี้รูปแบบ unstable เนี่ยเข้าถึงได้แล้วโดยผู้คนที่มีเกม Project Zomboid นะฮะ ให้คลิกขวาในหน้า Steam โอ้โห ตามนี้เลย Property โอ้โห เข้าที่บ้านอย่างดี Beta แล้วก็เลือก Unstable Backup first อืมมีขั้นตอนการ backup มาก่อนด้วยนะ ก็คือกดตามขั้นตอนนี้เลยดูกันอีกที Beta Unstable ถ้าคุณเจอบั๊กให้อ่านลิงก์นี้ได้เลย แล้วก็โพสต์มาในฟอรัมของเราอ่า เรียกว่าอันนี้ใครอยากให้เกมดีขึ้นนะ เจอบั๊กก็สามารถส่งส่งไปที่ฟอรัมพวกเขาได้เลย และทีมผู้พัฒนาก็จะคอยรับเรื่อง standby กันอยู่ตอนนี้นะ อยู่หลังคอมกันทั่วหน้าดูว่าจะมีการอัปเดต beta test กันไปเท่าไหร่ ถ้าคุณเอาไปส่งที่อื่น ส่งที่ Discord ผู้พัฒนานู่นนี่เนี่ย มันอาจจะหายไปได้นะ ส่งมาเป็นฟอรัมดีกว่า แล้วเราก็จะได้มีรับเรื่องในระบบตามนั้นฮะจำไว้ใครเจอบั๊กอ่านลิงก์นี้ แล้วมาโพสต์ที่ฟอรัมของเรา และมีอะไรอยู่ข้างในมีอะไรต่อไปเหรอ ตอน launch ตอนนี้มาดูซิ expand map มีเมืองใหม่ location ใหม่ ถ้าผมเล่นนี่ ผมจะเสียเจสันบอลไปเลยไหม Underground Area พื้นที่ใต้ดิน Basement ห้องใต้ดิน High Rise Building ตึกสูงระฟ้า Shadow สูงสุดที่เราเคยเห็นมาตอนนี้จะอยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ด ชั้นนิด ๆ นะฮะ จะเป็นพวกห้างแล้วก็อพาร์ตเมนต์ New Lighting System and Darker Night อืมค่ำคืนที่มืดมิดขึ้น แล้วก็ระบบแสงใหม่ Performance Optimization อ่า ปรับ Performance การเล่นนะฮะ Animal Husbandry อันนี้เลยที่ผมรออยู่เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู เลี้ยงแกะ เลี้ยงไก่เยี่ยมยอด Wild Animals นะฮะ เลี้ยงทุยเลี้ยงสัตว์ป่ากันใช่ไหมเลี้ยงสัตว์ป่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยงทุยก็คือมีสัตว์ป่าให้นะ อย่างเช่นกวาง หนู แล้วก็กระต่ายโอ้ยดีเยี่ยมมากขึ้น New Fishing Mechanic นะ ระบบตกปลารูปแบบใหม่ Expand Lore อืม ก็คือพวกข่าวสารเรื่องเล่านู่นนี่นะฮะ มันมีการใส่detail เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ ทีวีเรดิโอใหม่นะทีวีใหม่วิทยุใหม่ New Build Menu เฮ้ย หมายถึงหน้าหน้าสร้างตัวละครใหม่งั้นเหรอ Initial Crafting นะฮะ มี New ยู ไอ ใหม่ ก็เหมือนหน้าจอ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะฮะ ก็คือ User Experience ต่างๆ เนี่ย มันจะดูใหม่มากขึ้นนะ นี่ระบบใหม่ Crafting Pottery ปั้นหม้อ แล้วก็ Blacksmith นะฮะ ตีเหล็ก Tech Tree นี่นึกถึงเอ่อ Skill Tree แล้วกันนะ Improve Agriculture Crops โอเค มีการปรับปรุงรูปแบบการเกษตร Dynamic Music อืม ดนตรีมันจะแบบว่า Dynamic มากขึ้นนะฮะ Player Vocal อันนี้เสียงผู้เล่นเหรอ เสียงตัวละครเหรอ New Clothes เสื้อผ้าใหม่ คอนเทนเนอร์ใหม่ อาวุธใหม่ World Object World Object สิ่งของบนโลกใหม่แล้วกันนะ ไม่ใช่ Objective Object Better ยู ไอ อ่าแน่นอน Randomize Wilderness Biome เฮ้ยโอ้ Biome มันจะมีความหลากหลายมากขึ้น มีป่า มีหญ้าใหม่ๆ Basic Tracking and Hunting Tracking ตามรอยนะฮะ Hunting นี้ล่าสัตว์ เฮ้ย จริงเหรอ โอ้โห ล่าซอมบี้แล้วก็ไปล่ากวางต่อ ไปเว้ยพวกเราเก็บอาวุธ Improve Gunplay อื พัฒนารูปแบบการใช้ปืนถือว่าดีเลย New Seat Animation หมายถึง Animation การนั่งใหม่งั้นหรอ ก็ดี Corpse Dragging อ่า Animation การลากศพนะฮะ แล้วก็ Window Chucking อันนี้หมายถึงโยนออกนอกหน้าต่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไอ้พวกนี้ที่เป็น mod เนี่ย มันจะกลายเป็นของจริงกันแล้วนะ More Romero like zombie spawn location อันนี้หมายถึงพื้นที่ spawn zombie ที่มากขึ้นเหรอ Romero like Improve sneak อืมเพิ่มระบบ stealth นั่นเองนะ Combat Balance Environmental Story Improvement อ่าระบบสภาพแวดล้อมที่ดูมีเรื่องราวมากขึ้น อันนี้จริงๆก็มี mod แบบนี้อยู่นะฮะ ซึ่งเขาก็จะเอาพวก mod นี่แหละมาพัฒนาให้มันดีมากขึ้นอ่าแล้วหลังจาก launch ไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้มีอะไรบ้าง เขาก็ตั้งใจที่จะพัฒนาระบบ crafting skill แล้วก็สายอาชีพที่มากขึ้นนะฮะ พัฒนาระบบล่าสัตว์ breakable metal fence อืม <laughs> เอาละปกติแล้วรั้วเหล็กในเกมที่เราเห็นกันนะฮะ ที่เราชอบเข้าบ้านที่มีรั้วเหล็ก อันนี้มันชัดเจนแล้วเขาจะบอกว่าไอ้รั้วเหล็กพวกนั้นน่ะมันพังได้เยี่ยมยอดไปเลย Multiplayer reintroduce แนะนำระบบ Multiplayer กันอีกครั้งหนึ่งนะ น่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้น Raccoon What is that What is that สัตว์เหรอ มี Raccoon มี Raccoon เหรอเพื่อนและอื่นๆอีกมากมาย Please note ฮะ โปรดจงรู้ไว้ อืม เนื่องจากปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ กับความเข้ากันได้ของ Build สี่สิบสอง เนี่ย Unstable สี่สิบสอง รูปแบบนี้สำหรับ Mac นะฮะ ผู้เล่นที่เล่นเล่นบน Mac ของ Apple ใช่ไหมเอ่ย อืม โอเค ก็คือสำหรับผู้เล่นที่ใช้ Mac เล่นเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้นะ ไม่อาจจะเข้ากับระบบนี้ไม่ได้ อาจจะต้องรอปีใหม่เลยนะ รอช่วงปีใหม่ Steam Deck สำหรับผู้เล่นที่เล่นผ่าน controller แบบ Steam Deck ใช่ไหมฮะ Not recommend for play ไม่แนะนำดีกว่านะ ก็เหมือนระบบมันมาใหม่นั่นแหละ อะไรที่มันประหลาดหน่อยอย่างเช่นเล่นบน Mac หรือว่าเล่นบน Steam Deck อะไรอย่างนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าระบบมันจะเข้ากันได้นะฮะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงซะ What is this I don't understand นี่อะไรครับไม่แน่ใจสำหรับชาวแก๊ง จี โอ จี นะฮะก็จะเข้าถึงรูปแบบ Unstable อันนี้เนี่ยได้เร็วๆนี้เหมือนกัน ก็คือคนที่เล่นผ่าน จี โอ จี ก็ยังไม่ได้นะ เหมือน เอ็ม พี กับ จี โอ จี นี่จะเป็นรูปแบบการเล่น Alternative อื่นที่ไม่ใช่แบบ พี ซี ตอนนี้หรือเปล่า ประมาณนี้นะ ใครมีความรู้ก็แปะไว้ได้เลย ทีมกำลังพัฒนาอย่างหนักหน่วงในขั้นตอนของ beta นี้การ patch ตอนนี้ที่อาจจะมีการเพิ่มมาเรื่อยๆ หลังจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของจะ concentrate on นะฮะ ก็คือจะโฟกัสในเรื่องของ ยู ไอ ของการ building การ craft ต่างๆ ระบบการได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ไอคอนต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่ ยังไม่ถึงบทสรุปนะฮะ ก็คือเขาพร้อมต้อนรับทุกไอเดียทุกความเห็นเพื่อที่จะปรับและแก้และ patch กันอย่างต่อเนื่องนะทีมผู้พัฒนาสู้กันต่อไป และอีกหนึ่งโฟกัสสำหรับ Unstable สี่สิบสอง นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการล่าสัตว์นะ กวางเนี่ยจะมีการอพยพข้ามแผนที่ซอมบี้มันตามกวางเปล่าวะเพิ่มความไวป่วงหรือเปล่า อืม แล้วเราเหล่ากวางมันก็ทิ้งเคร่แล้วก็เขาที่พังเขากวางฮะที่มันเปราะหักไว้ตามทาง อ๋อ ให้เรา track ให้เราตามรอยไปได้ โอ้พระเจ้าจอร์จพอกันทีชีวิตนี้กับการทุบหัวซอมบี้เราทำอย่างอื่นกันดีกว่า ผมว่าได้เวลาเป็นแบร์กริลแล้วล่ะ อืม การล่านั้นยังไม่เพียงพอต่อความสนุกเราจะให้กวางพวกนี้เนี่ยมันพบความตายเหมือนกัน แล้วก็โดนตามรอยเหมือนกัน อืม ก็คือเรื่องของสัตว์ป่าแล้วก็การพยาบาลสัตว์นะสัตว์เลี้ยงที่เป็นพวกวัวไก่ต่างๆเนี่ยก็จะถูกโฟกัสในใน Unstable สี่สิบสอง นี้นะ ก็คือจะเป็นประเด็นหลักของ patch ใหม่นี้นั่นเอง ปัญหาที่เราพบเจอกันอยู่ตอนนี้ Ballistic System ระบบยิงหรือเปล่า น่าจะเป็นระบบยิงนะฮะ Shooting at Crawler การยิงไปที่พวกตัวคานนะฮะ ซอมบี้ที่มันขาพังไปแล้วแล้วมันคานเนี่ย หรือว่ายิงขึ้นบันได ระบบยิงแบบนี้จะยังพบปัญหาอยู่นะฮะ กับไอ้เจ้าพวกแบบนี้เนี่ย การยิงขึ้นบันไดหรือว่าการยิงยิงต่ำกับยิงขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวจะมีการปรับแก้เพิ่มตอนปีใหม่อู้แล้วเราก็พบการ crash ของเกมนะ เมื่อมีการใช้ เอ็ม สิบหก กันอย่างหนักหน่วง <laughs> ก็คือถ้ามีการรัว เอ็ม สิบหก กันปรางปรางปรางเนี่ยก็สามารถทำให้เกมมัน crash ได้นะ แต่เขาก็วงเล็บว่าการแก้ปัญหาเจ้านี้ให้ได้เนี่ยก็เป็น top priority อยู่ตอนนี้นะก็มันอาจจะไม่เป็นกันทุกคนแต่ถ้าใครเจอก็รู้เลยนะว่าเนี่ยเขาเขาได้ เอฟ วาย ไอ คุณไว้แล้วนั่นเอง crafting ระบบการ craft ที่คิดว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้คือ search bar นะ bar สำหรับค้นหาอืมการค้นหาไอเทม search bar อะไรแบบนี้ก็ยังมีปัญหากันอยู่บ้าง ส่วนผสมในการ craft can use item instead of value แบตเตอรี่อาจจะทำงานแปลกๆได้ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยเหมือนจะมีมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของอแถบค่าที่ใช้อย่างเช่นแบบใช้ความหิวเป็นส่วนหนึ่งของการ craft น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า ก็เล็กๆ น้อยๆ build build menu Thai property for new player อืมก็สำหรับในเมนูก่อสร้างนะที่เรายกย้ายไอเทมหรือว่าตอกตะปูตอกพื้นกันเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาได้บางไอเทมกลายเป็นว่าหยิบกลับมาไม่ได้นะ เพราะว่าอาจจะแบบมีการอัปเดตพื้นผิว กลายเป็นว่ากล่องที่เคยยกได้อาจจะทำไม่ได้ ซึ่งผมคิดว่าคงไม่ได้เจอกันทุกคนนะ มันเป็นบั๊กที่แล้วแต่คนจะพบอืมแล้วก็ของที่มัน move ไม่ได้เนี่ยยกไม่ได้ย้ายไม่ได้เนี่ยผู้เล่นก็อาจจะไม่สามารถย่อยสลายมันได้เช่นกันนะ ปกติเรา ยกแยกส่วนได้นะฮะ อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะสำหรับ Beta Test ตัวนี้ Grapple Tech Grapple Tech อันนี้น่าจะเป็นในรูปแบบของ Animation การหยิบยกย้าย Clipping and Minor Animation Issue ไว้ Animation อาจจะมีปัญหานิดหน่อยระหว่างหยิบศพนะฮะหรือว่าทิ้งศพ เพราะว่าตอนนี้มันมี Animation การลากศพใหม่มาแล้วนะฮะแทนที่จะอุ้มเราสามารถลากได้เนี่ยทีนี้ลากขึ้นบันไดลงบันไดหรือว่าโยนออกนอกหน้าต่างเนี่ยมันมีของใหม่มาแหละ มันก็อาจจะเจอปัญหาเหมือน mod ได้ครับ mod ยังมีปัญหาได้เลย ระบบใหม่มันก็อาจจะแบบเจอบั๊กกันได้เนี่ยแต่อันนี้ดีมากเลยทีนี้เราก็ไม่ต้องลง mod อันนี้กันอีกต่อไป improvement ข้อดีของ mod นั่นเองนะผู้พัฒนาถ้ายังใส่ใจอยู่เขาก็จะปรับ mod ที่มันเหมาะสมมาทำให้เกิดขึ้นจริงได้ในเกม ในเรื่องของแขนนะการหยิบยกลากเนี่ยก็อาจจะมีอาจจะมีการบิดแขนของแอนิเมชันกันอยู่บ้าง อย่าตกใจถ้าตัวละครของคุณข้อศอกหักผิดด้านกรอบแกรบนะ อย่าตกใจอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง Shoving Animation นะก็คือ Animation การผลักที่ปกติเรา Space Bar ใช้กันอยู่แล้วนั่นเอง Currently Place โอ้ก็อาจจะมี Animation ผลักเกิดขึ้นหลังจากการ drop ศพนะฮะซึ่งก็ไม่ควรสมมติถ้าเรากดทิ้งศพ ถ้าเจอบั๊กอันนี้ก็คืออยู่ๆตัวละครก็จะผลักอากาศซะงั้นเลยนะก็เข้าใจกันได้บั๊กหยุมหยิมแน่นอน ใครจะลองใช้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะเอาจริงๆผมอยากรู้มากแต่ว่าคือถ้าผมลงปุ๊บ save ของเจสันบอลที่เล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะบลัยบลัยแน่ๆนะฮะก็เลยไว้ไว้ค่อยคุยกันก็ได้นะไม่มีปัญหาผมรู้คนอื่นสามารถลองเล่นได้สนุกสนุกกว่าดูผมเล่นอยู่แล้วนะ Build สี่สิบสอง ไปเลี้ยงสัตว์กันให้ดูหน่อยแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็มาเล่าสู่กันฟัง General Model สาม ดี หรือว่าไอคอนไอเทมทั่วไปต่างๆนะก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่ก็ทั่วไปนะฮะไอเทมทุกชิ้นที่ถูกอัปเดต บางทีก็อาจจะหลุดลอดสายตาไปบ้างอุ้ยอันนี้น่ากลัว ตอนนี้คือระหว่างที่เรานั่งอยู่เนี่ยโดยปกติมันสามารถคลิกขวาแล้วก็หมุนหมุนวนรอบตัวได้ใช่ไหมเขาบอกว่าตอนนี้ถ้านั่งแล้วมันไม่สามารถมองไปรอบๆได้ว่ะโอเคอันนี้อาจจะต้องระแวงกันหน่อยนะครับเพราะปกติแล้วจะตายกันเพราะโดนกัดกระชากคอจากด้านหลังนะฮะดังนั้นอันนี้ต้องระวังไว้หน่อย คุณไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณนั่งอยู่แล้วจะมีอะไรมาข้างหลังหรือเปล่า Some animal pathfinding bugs อ่าไอการ track ตามรอยเหล่าสัตว์เนี่ยฮะเส้นทางเดินของเหล่าสรรพสัตว์เนี่ยมันก็จะมีบั๊กให้เห็นบ้างนะก็คือเหมือนแทนที่คนเราเจอประตูเจอรั้วเราก็เดินชนฮะแต่ว่าสัตว์พวกนี้บางทีอาจจะเดินทะลุได้เขาอยู่คนละ dimension กับเราให้มองแบบนี้นะ <laughs> ก็อาจจะเป็นบั๊กที่ตลกดีถ้าเจอ อาจจะเป็นบั๊กที่ what the fuck what the fuck นี่มันอะไรกัน ไก่เดินทะลุประตูบ้านอะไรเงี้ยฮะ ไก่เดินทะลุประตูรั้วอะไรเงี้ยนะ ก็ตลกดีผมว่าอันนี้ liquid ยู ไอ improvement need โอเค ก็คือพวกของเหลวต่างๆ ในเกมเนี่ยในระบบเกมก็ยังยังจำเป็นต้องพัฒนากันอยู่ น่าจะหมายถึงพวกทะเลฝน อืม น่าจะฝน ฝนที่อยู่บนพื้น หรือว่าน้ำแม่น้ำต่างๆนะฮะ อืม ก็คือการลากการลากเมาส์แล้วก็ซูมในแผนที่ New Spawn Map นะฮะแผนที่ใหม่ ก็อาจจะมีติดติดขัดขัดๆบ้างนะฮะ some hitching อาจจะมีการติดติดขัดขัดๆบ้างในแผนที่ใหม่ โอ้โห บั๊กบั๊กหยุ่มหยิมนี่สนุกกันน่าดูเลยนะ อันนี้คือประมาณว่าเราเตือนคุณแล้ว แต่ว่าผมว่าโอเคนะ ถ้าใครไม่ได้มี save ที่รักมาก ๆ อยู่อ่ะ ก็กระโดดลงไปเลยฮะ จริง ๆ เรารอกันมานานขนาดนี้แล้ว รีรออะไรอยู่เรา further balance is required โอเค ก็ balance ก็ยังจำเป็นต้องเพิ่มเติมอยู่อย่างเช่นการเดินย่อ หรือว่าในสภาพอากาศต่างๆ แล้วก็สภาพความมืดที่มันแตกต่างกันออกไปครับ เนื่องจากระบบ sneaking ที่เขาบอกว่ามันเพิ่มแล้วก็ปรับปรุงด้วยเนี่ย ทีนี้พอไปปรับมันปุ๊บ มันอาจจะทำงานแปลกๆ ในสภาพอากาศที่ต่างกันออกไป ฝนตกหนักอะไรเงี้ยครับ อาจจะยังพัฒนาไม่เต็มที่ว่าย่อตัวตอนอากาศร้อน แดดเปรี้ยงเป็นยังไง และย่อตัวตอนฝนตกหนักเนี่ยเป็นยังไงก็อาจจะมีมีบั๊กเล็กๆ ให้เห็นกันได้ ก็โดยรวมประมาณนี้ถือว่านี่ Project Zomboid คลิกขวา Beta None Unstable Backup First โอเค ขออีกที คลิกขวาที่ Project Zomboid Property Beta None เลือก Unstable Backup First นะฮะ จัดเต็มกันไปเลยผองเพื่อน ก็เรียกว่าเป็นสรุปข่าวสั้นเพียงเท่านี้นะครับ เป็นข่าวประจำวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมนะฮะ ตอนนี้ Build สี่สิบสอง ก็ออกมากันแล้ว แต่ว่าเป็น สี่สิบสอง แบบ Unstable ตัวที่ยังไม่เสถียรนั่นเองนะ ไม่ต้องตกใจถ้าเกิดอะไรขึ้น โอเค จากไปเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ไว้มีข่าวใหม่น่าสนใจไว้ค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะ ใครลองเล่นแล้วใครกระโดดเข้าไปแล้วใครไม่มี save ที่รักอยู่เนี่ยพร้อมจะกระโดดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังได้ว่าเจออะไรกันบ้าง แล้วมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าสนุกขึ้นมาแนะนำเพื่อนๆให้ทราบกันได้ในคอมเมนต์นะ ขอทุกคนโชคดีครับ แล้วเจอกัน